วันนี้นะคะมาพบกับกิฟค่ะ และช่อง papababy Official นะคะ วันนี้กิฟมีสินค้าตัวใหม่ค่ะ จากแบรนด์ของเราเองนะคะ มานำเสนอนะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมอัจฉริยะค่ะ รุ่น DQS003 ค่ะ ตัวนี้นะคะของเราจะเป็นเครื่องปั๊มนมอัตโนมัตินะคะ ที่ผลิตออกมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะทำให้การปั๊มนมนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูอุปกรณ์การใช้งานภายในกล่องนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นในส่วนของตัวคู่มือการใช้งานค่ะ แล้วก็ขวดปั๊มขวดนมนะคะ จะให้ 1 คู่ค่ะ สายชาร์จ USB ค่ะ ตัวเครื่องค่ะ แล้วก็จะเป็นสายยางเชื่อมต่อนะคะ และที่สำคัญวันนี้กิฟมีในส่วนของตัวของแถมนะคะ มอบให้กับคุณลูกค้าภายในกล่องด้วยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวจุกยางแล้วก็ฝาครอบค่ะ และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวขั้นตอนการประกอบนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่ยุ่งยากแล้วก็ประกอบง่ายแน่นอนค่ะ ค่ะ และในส่วนของตัวขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณแม่นำสายนะคะ มาเสียบกับข้อต่อทั้งสองข้างนะคะ ตามแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำสายด้านที่ยาวทั้งสองข้างนะคะ เสียบเข้ากับด้านปั๊มหัวด้านบนตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ สองข้างเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สายด้านสั้นนะคะ เสียบต่อกับตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวจุดเด่นนะคะสำหรับเครื่องปั๊มนมอัจฉริยะรุ่นนี้ค่ะ ก็คือคุณแม่นะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าคุณแม่จะปั๊มเป็นแบบเดี่ยว หรือว่าแบบคู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ LED ค่ะทำให้คุณแม่เปิดใช้งานได้นะคะ ในขณะที่มืดหรือว่าในที่ที่มีแสงน้อยนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวเครื่องนะคะจะทำงานนะคะ เป็นแบบระบบจดจำข้อมูลค่ะ การใช้งาน ก็คือคุณแม่สามารถเลือกใช้งานได้ถึง 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกจะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ ก็คือเครื่องจะทำงานอยู่ที่ 30 นาที แล้วเครื่องก็จะตัดไปค่ะ ในส่วนของตัวแบบที่2นะคะ ก็คือคุณแม่สามารถกำหนดการใช้งานได้เองนะคะ โดยที่คุณแม่สามารถปรับโหมดได้ว่าจะต้องการนะคะ โหมดแบบไหนนะคะ ในการปั๊มนมให้กับคุณลูกน้อยนั่นเองค่ะในส่วนของตัวเครื่องนะคะ สามารถทำงานนะคะ เป็นเครื่องที่ทำงานเงียบนะคะ เสียงจะดังไม่เกิน 35 เดซิเบลนั่นเองค่ะ จึงไม่ทำให้รบกวนนะคะ คนรอบข้างหรือว่ารบกวนลูกน้อยในขณะนอนหลับค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวขั้นตอนการเปิดเครื่องนะคะ ให้คุณแม่นะคะนำปลายนิ้วนะคะ สัมผัสไปที่ปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 วินาทีนะคะ เครื่องก็จะพร้อมทำงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ให้คุณแม่เลือกในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ ให้ปรับไปที่หมวดแรกนะคะ จะเป็นหมวดที่กระตุ้นนะคะ น้ำนมของคุณแม่ค่ะ เป็นหมวดนี้นะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ในการเข้าสู่โหมดนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นให้คุณแม่เลือกไปโหมดที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่สำหรับพร้อมกับการปล่อยน้ำนมนั่นเองค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนทารกที่กำลังดูดน้ำนมคุณแม่อยู่นะคะ ในส่วนของตัวโหมดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นให้คุณแม่นะคะ ปรับเปลี่ยนไปอยู่ที่โหมดที่ 3 ค่ะ โหมดที่ 3 นะคะ จะเป็นโหมดที่กระตุ้นพร้อมปล่อยนั่นเองค่ะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยใช้ในส่วนของตัวเครื่องปั๊มนมอัตโนมัตินี้นะคะ ให้คุณแม่ใช้นะคะ อยู่ที่โหมดนี้ประมาณ 3-5 นาทีก่อนนะคะ หลังจากนั้นพอคุณแม่เริ่มชินในการใช้เครื่องปั๊มนมเรียบร้อยแล้ว ให้คุณแม่อยู่ที่โหมดนี้ประมาณ 15-30 นาทีนั่นเองค่ะ เพราะการปั๊มนมที่ดีที่สุดนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวทั้ง 3 ฟังก์ชันนี้นะคะ สามารถปรับระดับความแรงได้ถึง 9 ระดับค่ะ แบบนี้ค่ะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ตามที่คุณแม่ต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ เครื่องจะเป็นระบบแบตเตอรี่นะคะ สามารถชาร์จได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ power bank ค่ะ ค่ะ ตัวจุกปั๊มนมของเรานะคะ จะออกแบบให้เป็นรูปกลีบดอกไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 8 เซนติเมตรนะคะ จะใช้เป็นซิลิโคนแบบนิ่มค่ะ เวลาคุณแม่ปั๊มนมนะคะ จะไม่ทำให้รู้สึกเจ็บเต้านมหรือว่าคัดเต้านมนั่นเอง ให้ความสัมผัสเหมือนกับที่คุณลูกน้อยกำลังดูดนมจากเต้าคุณแม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องของเรานะคะ จะมีน้ำหนักเบาค่ะ สามารถพกพาสะดวกสบายไปได้ทุกที่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเครื่องปั๊มนมรุ่นใหม่ล่าสุดของเราค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมคะ ในส่วนของตัวเครื่องปั๊มนมตัวนี้นะคะของเรานะคะ ถือว่าเป็นไอเทมนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวสำหรับคุณแม่หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากจะสั่งซื้อสินค้ากับทางเรานะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นช่องทางนะคะ การสั่งซื้อสินค้าไว้ทางด้านขวามือด้านนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณแม่หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะสอบถามในส่วนของตัวข้อมูลผลิตภัณฑ์ ข้อมูลสินค้าของเรา ก็สามารถทักแชทนะคะ มาพูดคุยกับน้องแอดมินของเราได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะกิฟขอจบการรีวิวสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ